สวัสดีค่ะเชฟโอนนันทิดากุลดิลกค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวน่าหม้อค่ะ แล้วก็เป็นเชฟอยู่ที่บริษัท Catalicious นะคะ เป็นบริษัท Catering ค่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำเมนูของก๋วยเตี๋ยวน่าหม้อนะคะ เราจะมาทำหม้อไฟหมูกันนะคะ ก่อนอื่นเราก็มาดูส่วนผสมกันก่อนนะคะ ก็จะมีซอสปรุงรส น้ำตาลกรวด ดอกจัน พริกไทยดำเม็ดนะคะ อันนี้จะเป็นเก๋ากี้ค่ะ แล้วก็ขึ้นช่าย อบเชยนะคะ แล้วเราก็จะใช้หมูทั้งหมดสามชนิดนะคะ จะมีหมูสไลด์ หมูสันใน แล้วก็เป็นหมูขั้วตับ หมูขั้วตับก็จะเป็นส่วนหมูที่ทำหมูตุ๋นได้อร่อยที่สุดนะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราก็ใส่น้ำลงไปก่อนให้เต็มหม้อนะคะ ตามด้วยซอสปรุงรสค่ะ น้ำตาลกรวดนะคะ ดอกจันค่ะ พริกไทยดำค่ะ เม็ดเก๋ากี้นะคะ ค่ะ แล้วก็สุดท้ายเราอย่าลืมใส่อบเชยนะคะ ใช้สักหนึ่งแท่งเนี่ยเราก็หักลงไป เสร็จแล้วเราก็ปิดฝาไว้รอให้น้ำเดือดค่ะ ค่ะ เราก็มาดูวิธีการเตรียมเนื้อสัตว์กันนะคะ หมูคั่วตับนะคะ เราก็ก่อนอื่นเราเอาไปล้างก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยมาต้ม ต้มให้สุกแล้วค่อยเอามาหั่นนะคะ อันนี้จะเป็นหมูสันในนะคะ เราก็หั่นเป็นชิ้นๆ ชิ้นบางๆอะค่ะ ไม่ไม่หนามาก ประมาณสักสองมิลค่ะ ก็พอน้ำเดือดแล้วนะคะ เมื่อกี้โอนก็กรองส่วนผสมทั้งหมดออกนะคะ หรือว่าจะมีอีกวิธีหนึ่งนะคะ เราจะห่อผ้าขาวบางแล้วก็ใส่ลงไปก็ได้ แล้วพอน้ำเดือดเราก็ตักออกทั้งถุงได้เลยนะคะ เสร็จแล้ว อันนี้จะเป็นหมูคั่วตับที่เราต้มสุกแล้วนะคะ เราก็ใส่กลับลงไป ใส่หมูสันในลงไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมผักบุ้งนะคะ หั่นเป็นแว่นเล็กๆ แล้วก็ใส่ไว้ในภาชนะที่เราจะทำเสิร์ฟนะคะ พอหมูสุกแล้วเราก็ตักใส่ อันนี้เลยนะคะ หม้อเป็นหม้อไฟของเรานะคะ ตักหมูใส่ลงไปก่อนนะคะ แล้วก็เทน้ำซุปใส่ลงไปค่ะ ส่วนหมูสไลด์เนี่ยมันเป็นชิ้นบางมากอยู่แล้วนะคะ เราใส่ลงไปในหม้อไฟได้เลย เดี๋ยวพอเราจุดไฟมันก็จะสุกสุกง่ายค่ะ สุดท้ายนะคะเป็นขึ้นช่ายนะคะ เราจะโรยข้างหน้าเพื่อให้ได้กลิ่นหอมค่ะ ค่ะ พอเราจะเสิร์ฟนะคะ เราก็จุดไฟที่เตานะคะ เราจะทานคู่กับเส้นลวกแล้วก็ข้าวหรือจะเป็นเส้นอื่นๆก็ได้นะคะ เท่านี้เราก็ได้เมนูอร่อยๆแล้วค่ะ